ตื่นแล้ว
ครับพี่
ตื่นแล้วถึงฐาน
ถึงแล้ว
ถึงฐานแล้ว
โอเคงั้นนอน
นอนเฮียแล้วตื่นถึงฐานแล้ว
อ๋อครับ ถึงแล้วเหรอ
เออถึงฐานแล้วมึงต้องทำอะไรถึงฐานแล้วมึงต้องทำอะไร
ถึงฐานแล้วก็ต้องปูที่นอนแล้วก็นอนต่อ
เปิดรั้วให้กูดิสัตว์ไป
ครับพี่ ได้เลยครับเดี๋ยวน้องจะจัดให้ครับพี่
ไม่ควรตีหน่อยดีกว่า
เฮ้ย ขวางทางว่ะพ่อไงที่ไปเฮีย มึงคิดว่าเป็นหน้าที่กูเหรอที่ต้องเปิดประตูให้มึงอ่ะ
สั่นเลยครับผม
ถ้ากูอาบน้ำเสร็จแล้วมึงยังไม่ตื่นนะ นี่มึงยังหลับอยู่อีกเหรอเนี่ย ไอ้คุณลูกน้องครับ ตื่นได้แล้ว ไปอาบน้ำ นี่กูพูดดีๆด้วยนะ
ครับพี่ชาย
เร็ว ไปเปลี่ยนชุดด้วยเฮีย นี่ยังดีนะที่มึงเตรียมของให้กู
โอ้พี่ ตอนนี้เลยเหรอ
เออ
ครับ ครับ ได้เลยครับ พี่ครับ
อืม
มีจดหมายส่งมาหาพี่อ่ะ ใช่กระเทยคนนั้นปะที่ที่ส่งจดหมายไปหาเขาบ่อยๆอ่ะผมเห็น
กระเทยพ่ออ่ะ ไอ้เหี้ย
ผมแล้วโห
ถ้าไม่ติดว่ามึงแฮกระบบรัฐบาลได้นะกูไม่เอาไว้เป็นมือขวากูหรอก
ครับพี่
เจียมกลาหัวไว้ก็ดีมึงจำไว้ในกมลสันดานของมึงว่าถ้าไม่ใช่ว่ามึงมีความสามารถ มึงโกหกออกแล้ว
ครับพี่แล้วในจดหมายเขาว่าไงครับ
เขาบอกว่าเอ่อ ถ้าเกิดว่าชนะเกมเขาจะให้กูสิบล้าน
โหสิบล้านเลยเหรอพี่แล้วมีส่วนแบ่งของผมไหม
มีเฮียแล้วกู
แล้วค่าเดินผมอะ
เดินกลับไปเอาไอ้บ้านพ่อของนุ่น
แล้วค่าแล้วผมเอาจดหมายมาส่งให้พี่มีมูลค่าตั้งสิบล้านผมไม่ได้อะไรเลยอะพี่ ไม่ได้จริงเหรอ จริงนะพี่ แรงน้ำใจว่ะ เอ้าพี่ ขยำทิ้งทำไมอะจดหมายมูลค่าสิบล้านเลยนะ